สวัสดีค่ะ ตามคำสัญญานะคะแม่ค้ามาถ่ายกระเป๋าให้ดูนะคะ รีวิวข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนเราไปดูข้างในเดี๋ยวมาดูข้างนอกก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้านะคะ สีข้างนอกเป็นสีเทานะคะ สวยดูเรียบด้วยค่ะ ไม่มีลายไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ด้านบนมีที่ห้อยด้วย สามารถห้อยได้นะคะ แล้วก็หรือใครไม่อยากพายจะถือข้างบนก็ได้ แล้วที่ถือเนี่ยค่ะ มันก็จะมีนุ่มๆแบบว่าเวลาถือเราจะได้ไม่เจ็บมือด้วยนะคะ แล้วตรงสายนะคะ สายมันก็ค่อนข้างที่จะนุ่มเหมือนกันนะคะ เวลาพายเราก็จะไม่เจ็บบ่านะคะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครอยากที่จะเอาสายออกก็ได้นะคะ สามารถปลดสายได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ข้างนี้ก็สามารถปลดสายได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะขยับสายนะคะ ก็สามารถขยับได้นะคะ ปรับความยาวความสั้นได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะคะ ก็จะมีอ่า สามารถเป็นตัวด้านข้างสามารถเสียบเป็นขวดน้ำได้นะคะ หรือว่าอีกด้านหนึงก็มีเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้แม่ค้าก็เสียบเป็นโฟมโกนหนวดนะคะ หรือจะเสียบเป็น ขวดสเปรย์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเปิดด้านในให้ดูนะคะ อันนี้เป็นช่องใหญ่นะคะ ช่องใหญ่ด้านในจริงๆใส่เป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ มันจะมีตรงนี้ที่แบบเป็นฉากกั้นให้ด้วยนะคะ เป็นแบ่งสัดส่วนได้นะคะ แต่ตัวนี้ที่แม่ค้าเลือกใส่มาก็จะใส่เป็น หนังสือ barber นะคะ เป็น กระดาษพันคอนะคะ แล้วก็พกถุงนะคะ เป็นถุงมือนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็น ใบมีดโกนนะคะ แล้วก็ใส่เป็น ตัวนี้เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องรองฟันนะคะ ใส่ได้หลายอย่างเลย หรือว่าจะใส่เป็นอย่างอื่นๆก็ได้นะคะ ค่อนข้างครบถ้วน เพราะว่าอันนี้แม่ค้าใส่แทบทุกอย่างแล้วนะคะ มันก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ ยังใส่เพิ่มได้อีก ใส่ผ้าคลุมใส่อะไรได้สบายเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพามาดูด้านในของกระเป๋านะคะ อันนี้จะเป็นช่องแรกนะคะ ก็อันนี้แม่ค้าลองเอาของที่ร้านเข้าในกระเป๋าดูนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้าง ก็หลักๆก็จะมีตรงนี้ที่สามารถเสียบปัตตาเลี่ยนได้สี่เครื่องนะคะ แล้วก็มีที่ล็อกตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือยางยืดล็อกไว้อย่างดีเลย ไม่หล่นไม่อะไรนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีที่เสียบกรรไกรนะคะ สองช่องนะคะ ก็ปกติช่างก็จะใช้เป็นตัวตัดกับตัวสับใช่ไหมคะ ก็พอดีเลยแล้วก็ช่องนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่แม่ค้าลองใส่มาก็จะใส่เป็นพู่ ใส่พู่ได้ ใส่แปรงได้ หรือจะใส่เป็นกิ๊บแผ่นแปะผมก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ ก็จะมีที่เสียบเป็นอุปกรณ์เล็กๆได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็เสียบเป็นแปรงมาให้ แล้วก็เสียบด้ามมีดโกน แล้วก็เสียบเป็นหวีได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมียางรัดให้เหมือนกันนะคะ การเลื่อนกันอะไร แล้วก็ช่องเสียบก็ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ตัวนี้แม่ค้าก็เอากิ๊บมาหนีบได้ด้วยนะคะ เอากิ๊บหนีบไว้อย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แม่ค้าใส่เป็นขวดน้ำมันนะคะ มีช่องข้างล่างแล้วก็ช่องข้างบนนะคะ ใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เป็นเครื่องโกนหนวดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้แม่ค้าใส่เป็นแปรงปัดคอนะคะ เวลาปิดก็ง่ายนะคะ ก็คือเอาขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ที่รูดมันจะมีสองทางนะคะ แล้วก็รูดสองทางขึ้นแบบนี้ได้เลย เก็บง่ายนะคะ